ใจกลางกรุงเทพมหานคร ย่านสาทรที่คึกคักไปด้วยศูนย์กลางธุรกิจและคมนาคม แต่ยังมีตึกระฟ้าแต่ร้างแห่งหนึ่ง ยืนตระหง่านอย่างเงียบงัน ตึกแห่งนี้คือสาธรยูนิคทาวเวอร์แต่วันนี้เรามาชวนคุยกันนะคะ ตึกสาธรยูนิคทาวเวอร์นี้ตั้งเด่นเป็นสง่าในซอยเจริญกรุง ห้าสิบสาม เขตสาทรใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา และมองเห็นได้อย่างชัดเจน จากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานตากสิน มันคืออนุสาวรีย์แห่งวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ถูกทิ้งร้างและกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความฝันที่พังทลาย ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นตึกผีที่โด่งดังไปทั่วโลก จุดเริ่มต้นแห่งความทะเยอทะยาน ย้อนกลับไปในยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟูช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สาธรยูนิคทาวเวอร์ถูกรังสรรค์ขึ้นให้เป็นคอนโดมิเนียมหรูหราสูง สี่สิบเก้า ชั้น โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมโรมัน ด้วยระเบียงครึ่งวงกลมและเสาโรมันอันเป็นเอกลักษณ์ที่ประดับอยู่ทุกชั้น ทำให้ตึกนี้มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครในกรุงเทพ โครงการนี้วาดฝันให้เป็นที่พักอาศัยสุดหรูใจกลางเมือง ด้วยราคาขายที่พุ่งสูงและการก่อสร้างที่คืบหน้าไปกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าอนาคตของสาธรยูนิคทาวเวอร์จะสดใสและเป็นหนึ่งในอัญมณีเม็ดงามของเมืองกรุง วิกฤตต้มยำกุ้ง จุดจบของความฝัน แต่แล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งประวัติศาสตร์ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของโครงการสถาปนิกชื่อดังอย่างคุณรังสรรค์ต่อสุวรรณก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกัน เมื่อสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ให้โครงการต้องปิดตัวลง การก่อสร้างจึงต้องหยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน ทิ้งให้สาธรยูนิคทาวเวอร์กลายเป็นเพียงโครงสร้างคอนกรีตที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ นอกจากนี้ชีวิตของนายรังสรรค์ยังต้องเผชิญกับมรสุมครั้งใหญ่ เมื่อเขาถูกฟ้องร้องในคดีจ้างวานค้าประธานศาลฎีกาในขณะนั้น แม้ในท้ายที่สุดศาลจะยกฟ้อง แต่คดีความที่ยาวนานก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้โครงการไม่สามารถไปต่อได้ กำเนิด Ghost Tower และเรื่องราวลี้ลับ เมื่อกาลเวลาผ่านไป สาธรยูนิคทาวเวอร์ที่ถูกทิ้งร้าง ก็เริ่มมีเรื่องราวลึกลับเข้ามาแต่งแต้ม โดยบรรยากาศที่เวิ้งว้างน่ากลัวและสภาพที่ทรุดโทรมทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายของนักผจญภัยในเมืองและผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญ จนได้รับฉายาว่า Ghost Tower หรือตึกผีสิง ชื่อเสียงด้านความน่ากลัวของสาธรยูนิคทาวเวอร์ยิ่งทวีคูณขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อมีช่างภาพต่างชาติลักลอบเข้าไปถ่ายภาพ และได้พบกับศพของชายชาวสวีเดน ที่ผูกคอตายอยู่บริเวณชั้น สี่สิบสาม ข่าวนี้โด่งดังไปทั่วโลกและตอกย้ำภาพความอาถรรพ์ของตึกร้างแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าปากต่อปากอีกมากมายจากผู้ที่เคยแอบเข้าไปสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นเสียงปริศนา เงาที่เคลื่อนไหววูบวาบ หรือความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา บางคนเชื่อว่าที่ดินผืนนี้อาจจะเคยเป็นสุสานเก่ามาก่อน หรือการที่เงาของตึกทอดไปพาดทับวัดยานาวาที่อยู่ใกล้ๆ อาจเป็นลางร้ายที่ทำให้โครงการไม่ประสบความสำเร็จ สัญลักษณ์ที่ยังมีชีวิตในทำเลที่โดดเด่น แม้จะเป็นตึกร้างที่น่ากลัว แต่สาธรยูนิคทาวเวอร์ก็ได้กลายเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดัง อย่างเพื่อนที่ระลึกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งหยิบยกเอาโศกนาฏกรรมจากวิกฤตต้มยำกุ้งมาผูกโยงกับเรื่องราวความเฮี้ยนของตึก ยิ่งทำให้ชื่อเสียงในด้านความลี้ลับที่นี่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ปัจจุบันสาธรยูนิคทาวเวอร์ยังคงยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวกลางเมืองใหญ่ ไม่ว่าใครที่ขับรถข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือสัญจรผ่านย่านเจริญกรุงสาทรก็จะเห็นโครงสร้างอันโออาแต่กลับเวิ้งว้างของมันได้อย่างชัดเจน มันเป็นทั้งเครื่องเตือนใจถึงความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ และเป็นตำนานเมืองที่น่าพรึงพระวังที่ดึงดูดความสนใจจากทั้งชาวไทยและต่างชาติ แม้จะถูกปิดตายและห้ามเข้าโดยเด็ดขาด แต่เรื่องราวของ Ghost Tower แห่งนี้ก็ยังคงถูกเล่าขานต่อไป กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ร่วมสมัยและภูมิทัศน์อันแปลกตาของกรุงเทพที่ยากจะลืมเลือน เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะกับตึกนี้
มาพูดคุยกันได้นะคะ